ช่วงนี้ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเวลาตีบวกนี่โอ้โหตีติดโคตรยากเลยนะครับไม่ว่าจะบางทีตีบวกห้าเนี่ยบางทีตีสี่ห้ารอบก็ไม่ติดนะครับคลิปนี้สั้นๆเลยเราจะมาทำให้รู้ว่าตีบวกขึ้นบวกห้าเนี่ยสิบตัวจะติดสักกี่ตัวคลิปนี้มีคำตอบครับ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับแถมยังมีบริการดึงนักเตะหายากบริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามอย่างเป็นทางการแล้วก็อยู่กับเกมฟีฟ่าออนไลน์สี่ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่แบบว่าเราไปดูในกลุ่มบ้างล่ะดูแบบน้องๆทักมาบ้างแหละพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพี่ปิงมันตีบวกห้าเดี๋ยวนี้มันตียากบวกแปดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับตียากอยู่แล้วนะแล้วเราจะมาดูว่าสิบตัวเนี่ยจะมีโอกาสติดสักกี่ตัวกันเองนะแนะนำว่าใครที่ดูอยู่ก็ถือว่ามันแล้วแต่ rate ใคร rate มันนะทุกคนอาจจะแบบตีตีสิบตัวติดสิบตัวมันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนนี่เป็นเยี่ยงไรนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปอธิบายกันนิดนึงแล้วกันเราจะมีตัวบวกสี่เนี่ยประมาณสิบตัวนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มตั้งแต่แบบว่าหลอดหนึ่ง สองหลอดสามหลอดสี่หลอดห้าหลอดเลยนะว่ามันมีโอกาสที่แบบว่าจะติดหรือเปล่าตัวนี้มันตัวนี้น่าจะติดอยู่แล้วแหละเพราะว่าอันนี้มันน่าจะห้าหลอดนะครับเดี๋ยวเราลุยเลยตัวแรก ตัวแรกน่าจะไม่มีปัญหานะพี่ว่าเนี่ย โบ โอเคตอนนี้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราจะบวกต่อเลยนะครับไม่มีงานแบบว่าออกแล้วเข้าใหม่อะไรอย่างนี้นะโอเคต่อไปเป็นบวกทางด้านของโรนัลโดนะครับอ่ะเอางี้เอางี้พี่ว่าเราลองแบบบวกสักแบบว่าเกือบถึงหนึ่งหลอดละกันใช้คำว่าเกือบถึงหนึ่งหลอดละกันว่าบวกห้ามีโอกาสติดหรือเปล่า ไปเกือบถึงหนึ่งหลอดอันเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเฟียวฟาวหรือเปล่า โบะอ่านี่แตกครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะติดอยู่เหมือนกันตัวต่อมาเลวิสพอตเตอร์อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งหลอดนะเมื่อกี้หนึ่งหลอดไม่ติดเดี๋ยวเรามาดูว่าสองหลอดจะติดหรือเปล่าโอ้นี่มันเยอะไปว่ะ อ่ะสองหลอดจะเป็นประมาณนี้สองหลอดเดี๋ยวเรามาดูว่าจะติดหรือเปล่าครับอันนี้ตัวที่สามนะ เราติดตัวแรกเลยเต็มห้าหลอดครับเมื่อกี้หลอดเดียวไม่ติดอันนี้สองหลอดนะ สองหลอดแตกนะฮะแต่ก็ต้องบอกมันแล้วแต่ดวงนะบางคนหลอดเดียวติดก็มีเหมือนกันนะครับเอาล่ะต่อไปเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์นี่เดนิสเบิร์กแคมป์เมื่อกี้เราไปสาม สองหลอดเมื่อกี้อันนี้น่าจะเอาสามหลอดนิดๆแล้วกันเฮ้ยอันนี้พี่ว่ามันเยอะไปว่ะ ประมาณนี้ละกันสามหลอดนิดนึงปึ๊บอ่ะโอเคสามหลอดเป๊ะๆเลยนะครับเดนิสเบิร์กแคมป์ครับ ตัวที่ห้าไป เดนิสเบิร์กแคมป์ตัวที่ห้า โป๊ะสามหลอดแตกนะตัวที่ห้านี่บวกไปเยอะแล้วนะเนี่ยเอาล่ะต่อไปไปบวกทางด้านลาบอเด้นะครับลาบอเด้เดี๋ยวเรามาดูซิเมื่อกี้สามหลอดแตกไปแล้วปืบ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 อ่ะสี่หลอดลาปอเต้ตัวที่หก ไป ลาปอตลาปอตลาปอเต้ อืม สี่หลอดยังแตกนะลาปอเต้ตัวที่เจ็ดครับต่อไปเอาล่ะเป็นทางหน้าเซนกิตอุนเดอร์อุนเดนะครับเมื่อกี้โอ้โห สี่หลอดยังแตกอ่ะน้องๆอ่ะห้าหลอดเต็มตัวที่เจ็ด โป๊ะ ห้าหลอดมันก็มีโอกาสแตกเหมือนกันแต่มันน่าจะไม่หรอกมั้ง เออโอเคห้าหลอดโอ้โหนี่ เจ็ดตัวติดอยู่สองตัวเอาละตัวที่แปดครับโอ้โหเจ็ดตัวติดอยู่สองตัวให้ตายเถอะปืบต่อไปเป็นมาเนลนอยเออร์นอยเออร์นอยเออร์อ่ะพี่ว่าน่าจะเต็มห้าหลอดนี่แหละดูว่าแล้วนะ อันนี้ตัวที่แปดครับ จะติดหรือเปล่านอยเออร์อะ โปโอ้โหนี่เห็นไหมห้าหลอดก็มีโอกาสแตกเหมือนกันน้องๆตอนนี้แปดตัวติดอยู่สองตัวคิดดูดิมันไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะเนี่ยเอาละต่อไปตัวที่เก้าครับมาเล็กแฮมซิกมาเล็กแฮมซิกมาตัวที่เก้าถ้าตัวนี้ติดเนี่ยเก้าตัวติดสามเท่ากับสามติดหนึ่งอ่ะโอ้โหยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะโอ้โห เก้าตัวติดอยู่สองตัวคิดดูดิ โอ้มันง่ายที่ไหนอ่ะการตีบวกช่วงนี้โอ้โห rate นี่เข้าใจทุกคนที่แบบว่าพูดเลยนะว่า rate กากจริงๆนะฮะช่วงนี้เอาล่ะตัวที่สิบถ้าติดก็จะติดสามตัวถ้าไม่ติดคือห้าติดหนึ่งอ่ะโอ้โหยากจัด เอออ๋อแสดงว่า สิบตัวติดอยู่สามตัวนะ แล้วทุกตัวที่ติดคือห้าหลอดหมดเลยคือมันขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยแหละพูดถึงนะแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเราลอง test แบบสิบตัวรวดว่ามันจะมีโอกาสติดหรือเปล่านะครับก็สำหรับน้องๆที่กำลังคิดว่ากำลังอยากจะตีบวกนี่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่าการตีบวกแต่ละครั้งมันก็จะต้องมีแบบว่าวัตถุดิบต่างๆนานาด้วยถ้าแตกมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเสียดายกันเลยนะครับน้องๆก็ลองดูแล้วกันครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็จะมาลองทำให้ดูอีกว่ามันมีโอกาสกี่ครั้งที่จะติดบวกห้านั่นเองครับก่อนจะจากลากันวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าราตรีสวัสดิ์ครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ